นั่นไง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  ฟ้า <laughs> กว่าจะถึงกูก็จะตายอยู่แล้วเฮ้ยเสร็จมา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 ถอยกูถอยกูถอยเรื่อยๆไม่ต้องห่วงกูถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆเร็วสามโอ้โหเร็วมาก ตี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 เรียบร้อยโอ้เป็นไงโหดช็อปเปอร์คุงสักอย่าง มีตังเอาตังมา ดาบเป็นดาบสองมือใช่ไหม มันไม่ใช่ bone meal มา เอาไปชิมเล่นดาบพวกนี้เป็นดาบสองมือจะผิดใช่ป่ะเออ Ancient North Sword เดี๋ยวนะอัพอีกแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลยพี่บอกตรง คราวนี้เราจะอัพเป็นเวทแล้วกันเราจะเป็นสายเวทด้วยสายนี้ด้วยโอเคแล้วก็จะมาอัพ ฮิวไม่ค่อยได้ฮิวอ่ะฮิวเรากินยาก็ได้พี่ว่าจริงไหมเออ อันนี้อัพไปแล้ว Double Spell จริงแล้วควรจะลอง Double Spell ดูบ้างนั้นน่าสนุกดี Impact เนี่ยนะ Impact ทำให้ Destruction Spell อันนี้ Apprentice นี่คือเป็นสายแรกใช่ปะจำไม่ผิด พี่เน้นอัพช็อคแล้วกันเออ spell shock spell ลด 25% damage บวกดู 25% อ้อบวก 25% ไปจัดเลยครับพี่ชอบ ถ้าใส่ฟ้าจะอัพไม่ได้เหรอ เอาอัพไม่ได้ <laughs> มาโถเราคิดอัพได้แล้วยังไม่พอไม่ใช่มันอะไรนะต้องการ destruct level 20อ๋อนี่เห็นแล้ว คือน้องอย่าใจเย็นนะคือพี่อะพี่ไม่รู้มาก่อนไงว่าพี่อย่างที่ว่าคือตอนที่พี่เล่นคราวก่อนพี่ก็เล่นแบบผ่านๆที่ไม่ได้สนใจมาดูพวกนี้ไง แต่อ๋อต้องดู require level ด้วยใช่ไหมอ๋อ destruct อันนี้ได้ใช่ไหม destruct 21ใช่ไหม อ๋อนี่ไง21เรา21แล้วตอนนี้เราต้องการ30อ๋อถึงจะอัพได้ตอนนี้เราได้ double cast spell ซึ่งพี่จะไม่เอา double cast เพราะว่าอะไรนะมันยิงพร้อมกันมันดูไม่คือเราเป็นนักดาบเวทไงเราต้องแบบเออเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนะมีอย่างอื่นให้อัพไหม <laughs> มัวแต่บ่นใช่ไหมน้องบอกบ่นอยู่นั่นแหละ two hand sword one hand sword archery light armor sneak เราใส่ชุดเป็น light armor ใช่ไหมเออ increase armor rate ทำให้เกราะเพิ่มขึ้นพี่ว่าเอาดาบดีมั้ง one hand sword ให้ดู20 40%เพราะเราก็ใช้ดาบฟันเยอะนะดาบฟันเยอะนะไม่ได้โม้อัพไปแล้วกันเอาหน่าน้องไม่ต้องห่วงหรอกชีวิตพี่ พี่ตายพี่ก็รี <laughs> พอสู้ไปพี่สู้แน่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 เห็น texture ไม่ต้องมาหลอกแดกกู เห็น texture แล้วเดี๋ยวหลบดีๆแล้วกัน ใช่ไหมเหยียบปุ๊บนี่กูตายแน่นอน <laughs> ซึ่งพี่จะยังไม่ save นะน้องคือพี่อยากเล่นแบบว่าแบบรวดเดียวแล้วค่อยดูทีว่าจะรอดไม่รอดอะไรอย่างงี้นะเออจะว่าไป เดี๋ยวพี่ก็เดินเดิน <laughs> คือเดินนี่พี่ก็กลัวเหมือนกันนะบอกไว้ก่อน นั่นไงลุกมาแล้วเฮ้ยไอ้ ฟ้าเจอ fear my power โอ้ข้างหลังมีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายหนึ่งตายมึงตายตัว เนี่ยไม่โดน ไม่โดน <laughs> นี่พี่เหยียบมาเลย เมื่อกี้พี่ไม่ได้ฟันพี่เหยียบมัน โอเคมีเอามา bone meal ทองเอามาเก็บทุกอย่าง เป็นมนุษย์ที่แบบว่าธนูนี่ดีกว่าใช่ไหม ไม่เอาดีกว่าไม่อยากเก็บธนูพวกนี้เบื่อมันไม่เท่เรา อย่างที่ว่าธนูเราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำช่วงนี้ไม่ใช่ธนูด้วยซ้ำ ที่อยากจะเอาไอ้ลูกธนูออกด้วยซ้ำ โอเค อ๋อมัน auto save ไม่น่าละกระตุกอะไรเอา auto save อยู่ เอาธนูออกไม่อยากใส่เนี่ยมันนักเวทจะมีธนูติดหลังไว้ทำไมจริงไหม เห็นนะแล้วมันมีอะไรอีกแถวนี้ กระดูกแล้วโอ้โหแล้วโอ้โหมึงไปยากเลยนะจังหวะนี้ โอเค วิ่งไงวะวิ่งหรือวิธีวิ่ง <laughs> อ๋อโอเควิ่งนี้โอเค หาวิธีวิ่งด้วยไงบางทีปั๊บ ปั๊บ อุ้ยโดนตูดไปนิดนึง <laughs> ศัตรูเงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคไม่ใช่ไป กันต่อพี่ดูนั่นนั่นเห็นออกมาแล้วอย่า โอ้โอ้โหโอ้โหตีกูหน้าสั่นเลยทีเดียว มีอะไรบ้างเอามาให้หมดฮะ เรียบร้อยมีอีกไหม เฮ้ยตรงนี้มันเฮ้ยน้ำมันนี่ว่ะ เฮ้ยน้ำมันนี่ว่ะตัวเธอน้ำมันนะ <laughs> น้ำมันนะตัวเธอวูมตูมตูม <laughs> น้ำมันไงตัวเธอไม่รู้เหรอมันคืออะไรน้ำมันไงเรียบร้อย มีอีกไหม ไป first person ละกันจังหวะนี้ไหนไหนไหนจะมาอีกโดนทั้งไฟโดนทั้งไฟฟ้า เบิ้ลเข้าไป <laughs> ไม่มีทางรอดอ่ะโดนทั้งน้ำมันโดนทั้งไฟโดนทั้งไฟฟ้า มาอีกอะมาอีกอะมาอีกอะมา ตีหน้าตีหน้าโอ้โหตีหน้างาสกัดอะไรเงี้ยเจ็บเลยทีเดียว มันไม่เกี่ยวใช่ไหมตีหน้ากับดีหน้าไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเค เราตีหน้าไว้ก่อนว่าเราเล่น first person ดีกว่าเนาะเท่าที่ดูยังไงน้องถ้าเกิดยังไงน้องก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากดูพี่ได้เป็นแบบ first person มากกว่าหรือจะเอา third person มากกว่า พี่ก็จะมานั่งปรับแล้วกันเพราะว่าบางทีเล่นมุม third บางทีมันก็ดูดีไงแต่บางทีมันก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยเราดูมุม first ก็โอเคนะอะไรเงี้ยจะว่าไป จริงเกมเขาทำให้พี่เราเล่นมุม first ไม่ใช่เหรอใช่ไหมหรือทำให้เล่นมุม third น้องเข้าใจที่พูดไหมเนี่ยไอ้มุม first มุม third เนี่ยมันคือโอ้โหใจเย็นท่านทั้งหลาย ย่า ไม่ถึงไม่ถึงแถวบ้านเรียกไม่ถึงแถวบ้านเรียกไม่ถึง <laughs> ตายอนาถที่หมายเลย มาไม่ถึงตัวพี่บอกแล้วเห็นไหมนักดาบเวทแม่งโคตรโหด สายใหม่นะน้องโหพี่คิดค้นสายใหม่ขึ้นมาได้ไม่น่าเชื่อ โหดสัตว์แล้วนี่คืออะไร ดึงเลย ว้าว แล้วไอ้ทางนี้ทางอ๋อทางนี้มันทางตันแล้วใช่ไหม โอเคไป creepy ทำแบบ creepy creepy สยองขวัญเงียบเราชอบไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง จะเอ จะเอ จะเออุ้ยเห็ดเก็บของฟรี ใช่ไหมไหนไหนไหนน้องน้องบอกว่าอะไรนะให้ลองชิมส่วนผสมใช่ไหม ingredient ขอโทษกดผิด <laughs> กดผิดโคตรบ่อยเลยโอเค ชิมเหรอชิมไง eat กินได้ด้วยเหรอนี่ เล็บหมีก็กินได้เหรอมึงหัวไปเปล่าเนี่ย ชิม damage stamina discover butterfly wing อ๋อ bone meal ชิม damage stamina กินไข่อร่อยดี โอ้ แสบตาเลยกู <laughs> ใช่ไหมน้องบอกให้ลองชิมดู Resist from frost อ๋อชิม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 ให้หมดชิมให้หมด ชิมให้หมด ชิม damage stamina โอ้โจน <laughs> อร่อยเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอด ใช่ไหมได้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นไปผสมได้ใช่ไหมพี่ไม่รู้นะคือใจเย็นๆพี่เล่นไม่เป็นจริงน้องมองไม่ต้องแบบว่าพี่แม่งมั่วชิบหายเลยอะไรเงี้ยไม่เป็นจริงๆไม่ได้โม้ถ้าพี่เล่นเป็นป่านนี้พี่โชว์ไปแล้วอันนี้เล่นไม่เป็นจริง สมัยก่อนนี่ก็แทบจะงงงั่งอยู่เลยปึ๊บ เล่นเรียนยังตัวอะไรนี่อยู่เลย เราติดพิษใช่ไหมตอนนี้ ไปหากินของสกปรกใช่ไหม Poison of Manner Magica Scroll of Fireball เฮ้ยมี Fireball ด้วย Scroll Fireball นี่คือเวลาใช้มันก็ยิงตูมเดียวเลยใช่ไหม จะไม่ผิด เอ้า นาย นาย <laughs> นาย วิ่งไปไหนของมันมันจะมาทางนี้ใช่ไหมพี่รู้เดาออกอยู่ อยากมีฟัดโลด้าจริงเลยจะได้ผลักมันกันเลยลงไปข้างล่างอะไรเงี้ย มานี่นานไงว่าแล้วมาไงไง เออเออเออมาเป็นแค่ศพอย่าลาลิอาดนี่มันผู้หญิงไม่ใช่เหรอศพผู้หญิงเนี่ยหรือเปล่า มันมีนมวะ มันทำไมมันถึงมีนม ปกติผีไม่น่ามีนม ถึงมีก็ไม่น่าดูหรอกบูดแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม นี่พี่พูดอะไรของพี่นี่ใช่ไหม <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> โอ้ยบางทีมันก็ไม่ดีนะมาพูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราเข้าใจแต่ใจเย็นๆลงล่างก่อน เดี๋ยวนะ มันมีแผนที่ไหมเนี่ย โหดูรู้เรื่องมากเลยแผนที่บอกตรง รู้เรื่องมากๆเลยอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> กูลงก่อนก็ได้ โคตรจะรู้เรื่องเลยแผนที่บอกตรง อ้าวนี่ไงเจอ มีทางลงทางลับไม่พ้นกูหรอกครับ พลิกล็อกอีกแล้วอ่ะ ป๊าบโอ้ทีเดียวอยู่โคตรคุ้มทอง lockpick คืน Magicka poison กระดูกมีทองอยู่ด้วยเว้ยมึงเก็บไว้ยังไงของมึงวะเนี่ย นี่ต้องนั่งอ้าวนั่งไปไม่ได้ปะโถเราก็คิดว่านั่งไปได้ ป่ะ น้องก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะว่าพี่ครับควรจะทำอะไรต่อไปยังไงจะบอกมาได้เพราะงี้ไงนี่คือจุดหนึ่งเลยที่ทำไมเวลาพี่ cast เกมพี่น้องๆชอบถามมานะว่าทำไมพี่ไม่ cast ทีเดียวรวดเดียวจบไปเลยล่ะแบบว่า20 part จบไปเลยไม่ต้องมานั่งแบบว่า ค่อยๆ cast แล้วผมอยากจะดูทีเดียวจบอะไรเงี้ยใช่ไหมคือนี่คือเหตุผลที่พี่อยากพี่ถึงค่อยๆ cast ไปเรื่อยๆเพราะว่าจะให้คอยฟังความเห็นของน้องๆไงว่าน้องๆอยากได้อะไรจาก เกมนี้แบบว่าพี่อยากทำอะไรเพิ่มเผื่อพี่พลาดจุดไหนไปใช่ไหมอะไรเงี้ย น้องก็ชอบบ่นโอ้โห อ้าวสวัสดีครับ อย่าครับใจเย็น ช็อตก่อนเลยช็อตไข่ก่อนเลย ตีหน้างาสกัดอีกแล้ว <laughs> สุดยอดจริงชอบจังเลยอะแต่เลือดเราครึ่งหลอดแล้วอะเจ็บตัวชิบหายเลย โอเค ประตูนี้ใช่ไหม นั่นก็ไปกันเลย ไม่มีกลัวอยู่แล้วช็อปเปอร์คุงสักอย่าง มาโอ้โหนี่ยังเข้าไปไม่ถึงข้างในกันนี่ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยเนี่ย คือไงคือแบบว่ามันยังไม่ถึงข้างแบบว่าจุดที่จะต้องไปเอาของตาม quest อีกเนี่ย quest ตอนนี้ให้เรามาเอาเป็นแท็บเล็ตเป็นอะไรนะเป็นศิลาของพวกที่เป็นแบบพลังแห่งมังกรอะไรใช่ไหมจำได้ใช่ไหมภารกิจนี้จำไม่ผิด ใช่ไหม <laughs> ขอดูอีกรอบดิภารกิจเราตอนอ๋อมีการ Golden Claw อ๋อนี่อีกอันนี้อีกภารกิจหนึ่งใช่ไหม อ๋อนี่คืออันนี้คือหลักของเราใช่ไหม Break for นี่ไง โอ้เอาอีกแล้ว โอเค ฮึ ไหนไม่ได้กินครับงานนี้ จะเอ๋ โอ้จะเอ๋ จะเอ๋เดี๋ยวท่านทั้งหลายใจเย็นๆโอ้มันกันเหรอกันเหรอกันเหรอ one hand increase มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย <laughs> คิดว่าถ้ากูสู้แล้วกูจะอยู่ได้อะกูไม่สู้เว้ยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย เน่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 ไม่ได้กินครับไม่ได้กินครับบอกไว้ก่อนช้าไปแล้ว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 ไม่ได้กินหรอกครับ แต่นี่พี่ก็เลือกครึ่งหลอดแล้วนะไม่ได้โม นี่ขนาดว่าแบบนี่ขนาดดักตุ๋ยอย่างเดียวเลยเนี่ย bone meal โกเอามาโอเค นี่มีธนูแน่นอนรู้แต่เราไม่เอาไม่ต้องการธนูกากาอ๋อจริงๆตรงนี้มีไฟด้วยนี่หว่าไม่ยิงไฟวะ บางทีมันเพิ่งมารู้ทีหลังไงเราก็ไม่ได้แบบว่าเตรียมพร้อมมาจะยิงไฟอะไรเงี้ย จะถือ spell สองมือก็ไม่ได้เราเป็นนักดาบเว้ยเดี๋ยวขัดต่อกฎของเราอะไรเงี้ย <laughs> บ่นใช่ไหมบ่นอีกแล้วช็อปเปอร์คุงไม่ได้บ่นมันเป็นเรียกว่าเป็นอธิบายให้ฟังก่อนอะไรเงี้ย เฮ้ยพี่บอกแล้วพี่ไม่ได้บ่นเพราะว่าพี่ไม่ชอบเกมพี่ชอบนะเว้ยถึงไม่บ่นไง เพราะรักถึงบ่นไง อ๋อ โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคประตูคิดว่าประตูไม่โหลดซะอีก อ๋อตอนนี้ให้เราอะไรนะใช้ อ๋อ บิด ซึ่ง เราต้องทำ puzzle ใช่ไหม ว่าแล้วซึ่งพี่จำไม่ผิดเหมือนพี่ไปดูไปจำไม่ผิดมัน puzzle อันนี้มันคือให้เราดูที่กรงเล็บใช่ไหม ไหนวะ มิสGolden Claw เรียกดูไงวะนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นรูปหมีใช่ไหมหมีผีเสื้อแล้วก็นกฮูกอ่ะหรือตัวอะไรกลมๆวะ โอเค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  หมีข้างบนเป็นหมีอันนี้เป็นผีเสื้อ อันนี้เป็นไอตัวกลมๆนั่น เนี่ยนกฮูกถูกแล้วเนี่ยเห็นนกฮูกแล้ว อ่ะ จำไม่ผิดก็มันก็ต้องเรียนรู้กันบ้างอะไรเงี้ย ตอนแรกจำได้ว่าเล่นครั้งแรกนี่แบบหาตั้งนานจนไปเปิดบทสรุปดูว่าให้ดูที่อะไรนะอ้าวไม่ใช่ชิบหายแล้ว ลืมแล้วทำไงสรุปอุตส่าห์ไปนั่งเปิดบทสรุปคราวนู้นหายจนได้ อ๋อกูสลับกัน <laughs> ShopperKung โอ้ยอายดิ <laughs> สลับกันเว้ยโอเคโอเคโอเคโอ้ยอายอ่ะไม่อยากจะมองหน้าน้องๆเลย <laughs> ปะโท โอ้ยอายเนาะ โอ้ไม่ต้องห่วงน้องไอคือ IQ เรามันก็มีแค่เนี้ยนะอะไรเงี้ยนี่เปิดแล้ว อย่าอายอย่าอายกับการเป็นคนโง่ถ้าโง่ก็ต้องถาม ต้องเรียนรู้เป็นข้างโง่ต้องเรียนรู้น้องต้องถามต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝน อ้าวแม่ง <laughs> ค้างเลย <laughs> เดี๋ยว โอเคโอเคโอเคแหม frame rate drop ทีเดียวโอ้โหแบบอย่างกว้าง นะเพราะงั้นน้องๆก็โอ้โหยังอยู่โอเคโอเค เฮ้ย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 ตกใจ ใจเป็นแบทแมนก็ตั้งแต่เมื่อไหร่ สวัสดี มันลงหลุมศพเปล่าวะโถเรากุศาเดินมา เฮ้ยถึงแล้วนี่หว่าใช่ไหมตรงนี้ไงนี่เจอแล้ว ว้าวสุดยอดมีค้างคาวเป็นไงพี่แบทแมนอีกแล้ว ShopperKung มาแล้วฮึบ โฮ โจ โท ฮะอะไรโอ้ โอ้ โอ้เข้าตา Word Power Learn Force Unleashed Force โอ้ ฮอ แล้วก็อะไรนะ Secret อุ้ย ลุยใช่ไหมกูช็อตก่อนเลยทั้งนั้น ถ้าลุยนี่กูต้องช็อตก่อนเลย โอ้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 มันฟัดโลด้ามันโลด้าใส่เราเดี๋ยวมันโลด้าช็อตไปก่อน มันไม่ยอมตีแล้วไง เอ้ยมามามา มา มาไม่โดนช็อตช็อตกูช็อต เอ้กระเด็นไป Dark side จงเจริญ <laughs> เรียบร้อย เป็นแค่ลูกกระโอ้เนี่ย dragon stone เก็บมาเรียบร้อยจบ อุ้ยขวานมือเดียวหรือสองมือเนี่ยพี่อยากรู้จะเก็บมาก่อนแล้วกัน bone meal ทองแล้วก็ไอ้ steel ingot เอามา อ๋อแล้วเราก็ผ่านท่านผู้ชมนะโอ้โหสุดยอด จะว่าไปเดี๋ยวขวานเมื่อกี้ขอดูก่อน ถ้าเป็นขวานมือเดียวมันเราจะใช้จะได้ใช้เพราะเมื่อกี้มันถืออะไรนะมันถือโล่ด้วยใช่ป่ะ ไหนว่า steel axe ของอันนั้น ancient ใช่ไหมนี่ไงบวก damage ตั้งหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยขวานมือเดียวนี่ไงเราถือเลยทั้งนั้น เยี่ยม เกิด favorite ไว้ก่อนจะได้เก็บไว้ใช้ได้ เพราะว่านี่มันบวกมันมีบวกอะไร take 5 point อะไรนะ of force อะไรนะเป็นน้ำแข็งด้วยใช่ไหม โอ้ของดีจะตาย อ้าวที่เหลือเรากูโดครับโหกูโดชินจิถือกำเนิดอีกแล้ว <laughs> มีอะไรกูโดบ้างอ๋อมีของเศษกูครับ กูโดชินจิครับ ไม่พ้นช็อปเปอร์คุงแน่นอนหมวกเงินเอามา necklace light โอ้นี่ไงบวก light armor skill point เยี่ยม บวก เบสเพิ่มเลือดโอ้เยี่ยม อันนี้ไม่ต้องมีดธรรมดาไม่ต้อง โอ้ของเพียบเลยน้องๆสุดยอดงานนี้ช็อปเปอร์คุงรวยรวยเละ ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้แล้วเนี่ยใส่พร้อมกันไม่ได้ พี่ไม่ค่อยได้ใช้เวทเพิ่มเลือดนะพี่เน้นพี่ใส่ไอ้ตัวบวกเกราะแล้วกันเพราะว่าหลักๆอย่างที่ว่าเพิ่มเลือดถ้าพี่จะเพิ่มพี่ก็เพิ่มแค่ตอนเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างอะไรนะ ในวัน healing นี่ไงพี่ก็เอามา heal แค่เนี้ย ซึ่งมันก็เต็มแล้วใช่ไหมพี่ก็ไม่ต้องใช้บ่อยๆพี่ก็แค่เอามันถือเล่นเฉยๆ ถือ spark เหมือนเดิมฮ่า ช็อปเปอร์คุงได้แล้วเราก็สามารถพิชิต อะไรนะทำ dungeon แห่งนี้ได้ฮอฮอ โดโบคินทางไหนทางนี้ใช่ไหม สุดยอดแหมเล่นมาตั้งหลาย part เพิ่งมาจบช่วงแรก เอาน่ะน้องเราการเดินทางอีกยาวไกลเว้ยมันต้องค่อยๆเดินทางอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อกดได้อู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 ้ พลังจิต โอ้อู้สุดยอด อย่างที่ว่าคือพี่จำบางจุดไม่ได้แล้วไงน้องพี่ก็ต้องอู้อาบ้างแต่ว่า บางจุดมันก็จำได้บางจุดมันก็จำไม่ได้ไงมันก็มีอู้อาเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่าคิดมากเลยแต่นี่ไข่เนี่ย โอ้มีดอกไม้กูโดเลยแล้วกัน <laughs> โดหัวชาวบ้านมาด้วยเฮ้ยกูโหดไปปะเนี่ย มันพี่รู้สึกว่าพี่โหดมากเลยขโมยกระดูกชาวบ้านมาด้วยเดี๋ยวนะเอาทิ้งคืนไปได้ไหมเนี่ยกูตกใจเนี่ยทิ้งมาเฉยเลยขโมยมาเฉยเลย lockpick พิติโซสเกลนี่ไงเฮ้ยอันนี้กูไม่เอากูขอโทษมึงกลับไปที่เดิมอยู่ตรงนั้นแหละนะ <laughs> โอเค War Axe เอาไม่เอาโอเค bye to Skyrim เย้ มาตอนนี้เราอยู่ไหนวะ นี่กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ สูงเวอร์ สวัสดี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  <laughs> โอเคเราต้องไปไหนต่อภารกิจของเรา ไอ้ world map สินั่นแหละ กลับไปที่ Whiterun ใช่ไหมอ๋อนู่นเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Whiterun Whiterun ถูกแล้วแต่เป็น Dragon Surge แต่ว่าเดี๋ยวนั้นภารกิจอื่นของเราอะจะว่าไป อันนี้ให้ไปที่ไหน อันนี้ Dragon Claw อันนี้แค่เอา Dragon Claw ไปคืนใช่ไหม Find the Secret Break for Borrow แล้ว Cut Down Retrieve Golden Claw นี่ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะยังไงเนี่ยพี่งงไปหมดแล้วชีวิตนี้พี่งงทุกอย่างอ่ะไม่ต้องถามหรอก อ๋อให้เรามาที่นี่ใช่ไหมอ๋อซึ่งเราจะยังไม่ไปเราไปที่นู่นก่อนดีกว่าไป Dragon Surge ก่อนดีกว่าไปเลย fast travel เย่ มาคือหลักๆเราทำ quest หลักก่อนไงว่าเราต้องมีอะไรทำยัง ไง
Safe, I hope.
ฮะพูดอะไรนะ แล้วมีเรื่องโอ้โถ ไม่กล้าหรอกถ้าหาไปที่เก่งจะตาย สวัสดีครับท่านทั้งหลายข้ามาแล้วหลังจากที่ให้ข้าไปหาอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะในสุดข้าก็หาพบมา ส่ง quest ที่ไหนเลี้ยวนี่ ฮึบ กระโดดข้ามโต๊ะ <laughs> เป็นคนที่โอ๊ยเป็นคนที่มี
You see, the terminology is clearly first aid.
คนที่มี มารยาทมาก
Ah, the Dragon Stone of Bleak Falls Barrow.
Dragon Stone ของเบคฟอร์มาแล้ว เหรออ๋อจบเป็นภารกิจ
Seems you are a cut above the usual folks the Jarl sends my way.
ท่านผู้ชมนะเย่ อ่าฮะ So what my reward I got the your dragon what next รางวัลคืออะไรอยาก รู้
You'll have to see the Jarl about that. Maybe his spear will have insight.
อ๋อให้ไปคุยกับยาวเรื่องนั้นว่า จะเป็นอะไรว่าจะได้อะไร
I'm sure one of indicate the appropriate
โอเค
My associate here will be pleased to see your handiwork.
อ๋อฉันจะช่วยทุกอย่างที่ทำได้อะฮะ
She discovered its location by means she has so far declined to share.
ขอบคุณครับที่ช่วยครับขอบคุณครับ
So your information was correct after all.
เราเป็นพวก Brotherhood เหมือนกันนะ ใส่ hood เหมือน กัน
And we have our friend here to thank for recovering it for us.
วูดโดซะดีไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ Enchantment อัน
You went into Bleak Falls Barrow and got that?
นี้ Alchemy Lab นี่ไงอันนี้ไม่ใช่ที่ผสมยาใช่ไหมนี่ไง Create ผสมยา
Nice work.
Star Damage Stamina อ๋อนี่ไง
Just send me a copy when you've collected it.
เอามาทำได้ใช่ไหม
You need to come at once. A dragon's been sighted nearby.
เอานี่รวมนี่
You should come too.
รวมนี่
A dragon! How exciting! Where was
มึงคุยเลยนักหนาเนี่ยเดี๋ยว
it? What will it do?
กู กำลังนั่งผสมยามึงคุยเลยกูนะ
I'd take this a bit more seriously if I were you.
อ้าว ไปนู่นละ
If a dragon decides to attack Whiterun,
แล้วพี่นั่งขโมยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
stop it. Let's go.
ได้ด้วย สุดยอด กลับมานี่รับรองว่าของมึงหายหมด เสร็จกูละงานนี้ กลับมานี่ของมึงหายหมด โอเคทุกท่านที่จบ part ที่นี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Facebook แชร์เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ให้ไอฮาร์ดที่พี่จะเต็มแล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้ากันสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ